أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله. قال الله تعالى عز وجل: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้อง ผู้ได้รับฮิดายะห์ ได้รับความเมตตาปราณี อยู่ในความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน ศาสนาอิสลาม ให้ความสำคัญ กับคำว่ามารยาทอย่างมากทีเดียว นอกจากมารยาทจะมีรายละเอียดคำสอนที่ละเอียดละออ ซึ่ง ลึกซึ้ง นอกจากจะเกี่ยวกับการปฏิบัติที่แสดงออกถึงการมีมารยาทแล้ว อิสลามยังมีคำสอนที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญและยิ่งใหญ่ของการมีมารยาทที่ดีงามโดยส่วนรวมด้วย โดยมารยาทของอิสลามนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยทีเดียว เป้าหมายสำคัญ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมาให้เป็นศาสนทูตเผยแพร่ประการสำคัญประการหนึ่ง ดังที่ท่านรอซูลเคยตรัสเอาไว้ว่า อินนามา บุอิสตุ ลิอุตัมมะมะการิมอัคลาก แท้จริงฉันถูกแต่งตั้งมาก็เพื่อให้ทำให้มารยาทอันสูงส่งมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญนบีบอกว่านบีถูกแต่งตั้งมาให้เป็นศาสนทูตก็เพื่อทำให้เรื่องของมารยาทที่งดงามนั้นมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่ามารยาท อันงดงามในศาสนาอิสลามไม่ใช่เป็นสิ่งที่แยกออกมาโดยเอกเทศ แต่มารยาทถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่มุสลิมมุมินมนุษย์ทุกคนนั้น ต้องแข่งขันต้องแข่งขันกันเพื่อจะยกระดับมารยาทของตนเองให้ดีงามขึ้นมาและโดดเด่นขึ้นมาโดยเสมอ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตอกย้ำเอาไว้อีกว่า ในวันกิยามะห์แท้จริง ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งสำหรับฉัน และมีโอกาสจะอยู่ใกล้ชิดกับฉันมากที่สุดในวันกิยามะห์นั้น ก็คือคนที่มีมารยาทงดงามที่สุด และแท้จริง ฉันรังเกียจนะ สำหรับคนที่อยู่จะต้องอยู่ห่างไกลกับฉันไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดฉันในวันกิยามะห์ นั่นคือคนที่ไร้มารยาท คนที่ชอบพูดมากพูดจาในสิ่งที่ไม่จำเป็น พูดจาดูถูกดูแคลนคนอื่น และคนที่ชอบพูดจาแสดงความเย่อหยิ่งจองหองนั่นเอง หะดีษนี้ปรากฏในหะดีษติรมิซีหะดีษที่ สองพันสิบแปด ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรักมารยาทเป็นสิ่งสำคัญจริงๆวันนี้ ชีวิตเราอาจจะไม่มีโอกาสได้พบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เราได้เรียนรู้ประวัติของท่าน แต่ท่านนบีบอกว่าในวันกิยามะห์ คนที่อยู่กับฉันอยู่ใกล้ชิดกับฉันที่สุดก็คือคนที่มีมารยาทที่งดงามที่สุดในชีวิตในโลกดุนยานี้ และคนที่จะอยู่ห่างไกลกับฉันที่สุดที่ฉันจะไม่ฉันรังเกียจไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยในวันกิยามะห์ ก็คือคนที่มีมารยาทไม่งดงาม ชอบพูดจาดูถูกดูแคลนคนอื่นเขาเย่อหยิ่งจองหอง จะได้อยู่ไกลจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าในชีวิตของเขาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีอาจจะเยอะเคยอยู่ใกล้ชิดท่านนบี แต่ถ้าเขาเป็นคนที่มารยาทไม่ดี วันนั้นวันกิยามะห์เขาต้องอยู่ห่างไกลจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีเดียว ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก มารยาท เป็นที่มาของความรักใคร่ เป็นที่มาของการที่จะอยู่ร่วมกัน และจะทำลายความเป็นศัตรูกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเตือนพวกเราเอาไว้ความว่า วะลายัสวิลฮัสนะวะลัสซัยอะฮ์ อิดฟะบิลลตีฮิอะห์ซัน ฟะอิซัลลซีบัยนะกวะบัยนะฮุอะดาวะตุนกะอันนะฮุวะลียุนฮะมีม วะมายุลักกอฮาอิลลัลลซีนะศบรู วะมายุลักกอฮาอิลลาซูฮัซซุนอะซีม อัลลอฮฺได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ฟุซิลัตอายะห์ที่สามสิบสี่ สามสิบห้าความว่า ความดีกับความชั่วนั้นย่อมไม่เหมือนกันไม่ทัดเทียมกัน จงโต้ตอบความชั่วด้วยวิธีการที่ดีที่สุดกว่า แล้วเมื่อนั้นระหว่างเจ้ากับเขาที่เคยเป็นศัตรูกัน ก็จะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่แท้โดยพลัน จะไม่มีใครหรอกได้รับวิธีการคุณธรรมอันงดงามอันนี้ ดังกล่าวเว้นไว้แต่คนนั้นต้องเป็นคนที่อัลลอฮ์ให้มีความอดทนจริงๆและไม่มีใครจะมีคุณสมบัติที่งดงามที่มีมารยาทที่ดีอย่างนี้ได้ นอกจากคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีโชควาสนาอันใหญ่หลวงนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์ มารยาททุกอย่างที่ปรากฏในอัลกุรอานแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งทั้งสิ้น ที่สำคัญท่านพี่น้องที่รัก กี่มากน้อยแล้วล่ะ ที่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน แล้วก็มันถูกทำลายลงด้วยกับคนที่เป็นศัตรูเขานั้นมีมารยาทที่งดงาม สมัยท่านนบีก็มีเช่นท่านอุมัรอิบนุคอตตอบอิกริมะเกลียดนบีเหลือเกินต้องการจะทำลายนบีต้องการจะแทงนบีให้ตายไป แต่พอเห็นมารยาทอันงดงามของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนเหล่านี้กลับกลายเป็นมิตรสนิทโดยพลันไม่ใช่แค่รักขอเอาชีวิตจิตวิญญาณปกป้องท่านนบีตายแทนท่านนบีก็ได้ นี่เพราะอะไรเพราะเขาได้เห็นอัคลากได้เห็นมารยาทอันงดงามของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ที่สำคัญครับการมีมารยาทอันงดงาม เราต้องมีมารยาทอันงดงามกับทุกคน แม้กระทั่งคนนั้นจะเป็นคนที่เลวที่สุดคนที่ชั่วร้ายที่สุดคนที่เป็นคนที่กลักขะที่สุด ก็ไม่ต้องไปกลักขะตอบเขา ไม่ใช่ว่าเขาแรงมาแรงไปเบามาเบาไปไม่ใช่นี่ไม่ใช่อิสลาม แต่อิสลามรักษาความดีความมีมารยาทเอาไว้ให้ดีที่สุดแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่กลักขะเป็นคนที่ชั่วที่สุดในอิสลามก็ตาม ไม่ต้องดูอะไรดูง่ายๆขณะที่ อัลลอฮ์มีคำสั่งให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และท่านนบีอารูนนบีฮารูนพี่ชายของท่านไปพบกับฟาโรห์ไปพบฟิรอูนจอมอหังการที่สุดที่เลวที่สุดตั้งตั้งตัวจะเป็นพระเจ้า อัลลอฮ์สั่งให้วันที่ต้องไปเผชิญหน้ากับเขา อัลลอฮ์ตรัสกับนบีมูซาและฮารูนว่าอย่างไร วะกูลาละฮูกอลัลลัยยินา เมื่อจะต้องไปเผชิญหน้ากับฟาโรห์กับฟิรอูนนั้น จงพูดกับเขาด้วยคำพูดที่อ่อนโยน งดงามที่สุด ไม่ต้องไปพูดกับเขาอย่างกลักขะไม่อย่างเขาที่เขาพยายามทำไม่ใช่ให้พูดกับเขาที่คำพูดที่งดงามที่เรามีมารยาทอันงดงามนั่นเอง นี่แหละที่ท่านนบีเคยกล่าวไว้ว่าแท้จริงพวกท่าน ไม่สามารถจะพิชิตใจผู้คนได้หรอกด้วยกับทรัพย์สินเงินทองอันมากมายที่ท่านมีอยู่ แต่การที่ท่านมีมารยาทที่งดงาม มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของพวกท่านนั่นแหละและการมีมารยาทที่งดงาม นั่นแหละท่านจะสามารถพิชิตหัวใจของพวกเขาได้ให้พวกเขายอมรับในตัวของท่านได้ เพราะฉะนั้นการมีมารยาทอันงดงามไม่ใช่เป็นอะไรที่เอกเทศแต่เป็นอิบาดะห์ที่เราจะทำให้เรานั้นได้อยู่ในสูงสวรรค์ชั้นสูงสุด ชั้นฟิรดาวเลยทีเดียว ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้อีกความว่า ฉันจะขอเป็นผู้ค้ำประกันบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่บนขอบขอบของสวนสวรรค์อยู่ในช่วงปลายปลายขอบขอบของสวนสวรรค์นะ สำหรับคนที่ ละทิ้ง ไม่ชอบการโต้แย้งขัดแย้งกับคนอื่น แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายถูกก็ตามแต่ไม่ต้องการจะไปทะเลาะด้วย และฉันก็ขอเป็นคนที่ค้ำประกันให้อีกบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ไกลใจกลางของสวงสวรรค์เลย สำหรับคนที่ละทิ้งการโกหกไม่โกหกกับใครเลยแม้ว่าเขาจะพูดเล่นๆก็ตามก็จะไม่ชีวิตจะไม่ต้องการโกหกเลย แต่สำคัญที่สุดท่านนบีบอกว่าฉันจะขอค้ำประกันบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ชั้นสูงสุดชั้นฟิรเดาสูงสุดเลย ที่ไม่มีใครใครๆก็อยากจะไปอยู่ชั้นนั้นสำหรับคนที่มีมารยาทอันงดงาม มาชาอัลลอฮ์หะดีษนี้ปรากฏในหะดีษของอบูดาวูดหะดีษซะฮีฮ์ หะดีษฮัสซันเลขหะดีษที่ สี่พันแปดร้อย นั่นเอง ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก การมีมารยาทที่งดงามไม่ใช่ทำให้มนุษย์ด้วยกันรักเท่านั้นนะ พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกถามว่า ยารอซูลุลลอฮ์ บ่าวคนใดเหรอ ที่คิดว่าอัลลอฮ์รักมากที่สุด ซอฮาบะห์ถามท่านนบีว่าอิบาดะห์อะไรเหรอ ที่คิดว่าอัลลอฮ์รักเขามากที่สุด ท่านนบีบอกว่า อัฮซะนุฮุมคุลุกุน อัฮซะนุฮุมคุลุกุน คนที่มีมารยาทที่งดงามที่สุดในหมู่ของพวกเขา คือคนที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดนั่นเอง อันนี้จากหะดีษอิบนุมาญะห์หะดีษที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบหก อยู่ในซีฮะตุตตัรกีบ เลขที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ท่านพี่น้องที่เคารพรักนี่แหละครับความสัมพันธ์ในความสำคัญในเรื่องของมารยาทอันงดงาม และมารยาทอันงดงามจะทำให้ชีวิตทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์มีแต่ความสุขมีแต่ความอบอุ่นจะทำให้เราอายุยืนยาวด้วยด้วยกับยืนยาวแบบมีบารักัตด้วยมีความสุขตลอดไป พระท่านนบีกล่าวเอาอีกความว่าการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ การมีมารยาทอันงดงาม การปฏิบัติดีกับเพื่อนบ้านนั้นจะนำความบารักัตความจำเริญให้กับคนในบ้านและจะช่วยเพิ่มอายุขัยของเราให้มากยิ่งขึ้น หะดีษนี้จากหะดีษอะห์มัดหะดีษที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองและถือว่าเป็นหะดีษซอฮีห์ ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก และเราล่ะครับ เราได้พยายามทำตัวของเราแข่งขันกันให้เราเป็นคนที่มีมารยาทอันงดงามเป็นที่ชื่นชมกับคนอื่นก็ยังจนกระทั่งว่าเราต้องถามตัวเราเองว่าวันนี้ เราเดินไปไหนเราอยู่กับใคร ทุกคนรักเราอยากจะอยู่กับเราไหม เหมือนกับที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ ขอให้อยู่ใกล้ชิดท่านมีโอกาสได้เห็นท่านได้ฟังท่านพูดได้เห็นอะไรจากในตัวท่านทุกคนขออยู่กับท่านตลอดไปชั่วชีวิตจะเป็นอยู่ในฐานอะไรก็ได้ขอให้อยู่กับท่านตลอดไป ไม่ต้องดูอะไรหรอกดูเด็กคนหนึ่ง มีปรากฏในซอฮีฮ์บอกว่า ท่านฮากิม บินฮารอม คนคนนี้เป็นหลานชายของท่านหญิงคอดียะห์บินติคอยไวลิด ท่านได้ซื้อทาสเด็กซึ่งเป็นทาสคนหนึ่งมา แล้วในที่สุดเมื่อไปซื้อทาสคนนี้มาแล้วก็นำมามอบให้ท่านหญิงคอดียะห์บินติคอยไวลิด ภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อซื้อทาสคนนี้มาแล้ว ก็ เอามาให้ท่านหญิงคอดียะห์ท่านหญิงคอดียะห์ได้ทาสคนนี้มาก็นำมาให้สามี คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทาสคนนี้เด็กคนนี้มีชื่อว่าเซดบินฮาริซะห์ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เป็นทาสหรอกเขาเป็นเด็กลูกหลานอยู่ในตระกูลอาหรับ แต่อยู่นะอยู่มาวันหนึ่งเขาถูกจับตัวไปถูกปล้นสะดมไป แล้วก็เด็กคนนี้ถูกจับไปด้วยเพื่อถูกจับไปเขาถูกขายเอาไปเป็นทาส เอาไปเอาไปเป็นทาสให้กับพวกเขา ผลสุดท้ายจากชีวิตที่เป็นอิสระเสรีก็ถูกขายให้เป็นเป็นทาส ในที่สุด เจ้าของเจ้าของทาสคนนี้ ก็ได้ถูกท่านฮาเกมบินฮารอม ซื้อมา พอซื้อมา ก็เอามาให้ท่านหญิงคอดียะห์บินติควัยลิด ท่านหญิงคอดียะห์บินติควัยลิดก็เอามาให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เอามาอยู่รับใช้ท่านนบี แล้วในที่สุด พ่อของเขา พ่อของเด็กคนนี้คือพ่อของเซดบินฮาริซะห์มีชื่อว่าท่านฮาริซะห์พ่อของเขาและก็ท่านอากับซึ่งเป็นอากับซึ่งเป็นลุงของ เซดบินฮาริซะห์ เขาพยายามสืบว่า หลานฉันคนนี้ลูกฉันคนนี้หายไปอยู่ที่ไหน ในที่สุดก็รู้ว่าหลานฉันถูกเขาจับมาเอาไปเป็นทาสขายเป็นทาสแล้วในที่สุดก็ถูกขายมาในที่สุดค่ะถูกขายมาแล้วไปอยู่ในมหานครมักกะฮ์ ดังนั้นพ่อกับลุงของเซดบินฮาริซะห์เนี่ยก็จึงพยายามมาค้นหามาค้นหาจนเจอว่าในที่สุดถึงรู้ว่าเซดบินฮาริซะห์ ลูกของเขาเนี่ยเวลานี้เป็นทาสอยู่ในบ้านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นทาสเด็กรับใช้อยู่ เขาจึงตามมาถึงมหานครมักกะฮ์แล้วก็มาหาพบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ้านเพื่ออยากจะขอซื้อ เอาลูกของเขากลับคืนไป ไม่อยากให้มาอยู่เป็นทาส ท่านนบีเห็นจากนั้นท่านนบีก็ถามว่าเป็นใครเหรอถึงได้รู้ว่าเป็นพ่อกับเป็นลุงอยากมาเอาลูกกลับคืนมาท่านนบีบอกยินดี ถ้าท่านเป็นพ่อของเด็กคนนี้จริงก็ยินดีที่ให้จับแล้วท่านก็เรียกเซดบินฮาริซามาพบท่าน พอเซดบินฮาริซามาพบมาอยู่ต่อหน้าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ก็ถามว่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ย เธอรู้จักคนสองคนนี้ไหม เซดบินฮาริซาก็บอกว่ารู้จักดีครับนี่คือคุณพ่อผมเอง และนี่คือคุณลุงของผมเอง เธอรู้ไหมเธอโชคดีแล้วล่ะ วันนี้คุณพ่อกับลุงของเธอมาขอเธอมาขอตัวเธอไถ่ตัวเธอกลับ ไปอยู่กับเขาตามเดิมซึ่งฉันก็ยินดีที่เธอจะกลับไปอยู่กับเขาฉันยินดีให้เธอกลับไปอยู่กับเขา เซดได้ยินดังนั้นบอกว่า ละวัลลอฮิวัลลอฮิไม่เด็ดขาดไม่เด็ดขาด ฉันจะไม่ขอไปจากท่านมุฮัมมัดฉันจะอยู่กับท่านตลอดไป ฉันไม่ขอไปจากท่าน พ่อได้ยินอย่างนั้นพ่อก็ตวาดลูกขึ้นมาทันทีเลย เจ้าเด็กโง่มีมนุษย์ที่ไหนล่ะมาอยู่มาอยู่กับคนเขาในฐานะเป็นทาสไม่ได้อะไรเลย จะมาอยู่เขาทำไมกลับไปอยู่กับเราที่ครอบครัวพ่อจะไถ่ตัวเขาเองไปอยู่กับเรา เซดบอกว่าอะไร วัลลอฮิ ลูกไม่เคยเห็นใครในชีวิตของลูกดีเหมือนมุฮัมมัดคนนี้เลย ในชีวิตที่ลูกเกิดมาไม่เคยเห็นใครที่มีนิสัยที่อบอ้อมอารีมีคุณสมบัติที่งดงามขนาดนี้มาก่อนเลยฉันขออยู่กับท่านนบีนี่แหละไม่ขอกลับไปที่บ้านเลย เลือกที่จะยอมทิ้งพ่อแม่แล้วก็แล้วก็อยู่กับท่านนบีเพราะท่านนบีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่ทุกอย่างที่เขายอมรับได้ ท่านนบีได้ยินดังนั้น ท่านนบีก็ยิ้มพอใจและท่านนบีก็จูงเซดบินฮาริซะห์พร้อมกับลุงพร้อมกับพ่อของเขาไปที่กะบะห์ไปที่บัยตุลลอฮ์ แล้วก็ประกาศต่อหน้าคนที่อยู่ที่นั้นทั้งหมดว่า ขอสาบาน ขอสาบานว่าเซดบินฮาริซะห์ฉันขอปล่อยให้เขาเป็นอิสระเป็นไทยณบัดนี้เป็นต้นไป เขาไม่ได้เป็นทาสใครอีกแล้วฉันขอปล่อยเขาจากความเป็นทาส และฉันขอรับเลี้ยงเขาเหมือนกับเป็นลูกของฉันคนหนึ่งเลยทีเดียว มาชาอัลลอฮ์ นี่ท่านนบีที่น้องเคารพรักขนาดเด็กตัวเล็กๆมาอยู่กับท่านนบีเพียงชั่วขณะหนึ่ง มาอยู่ในฐานะทาส เวลาพ่อจะมาขอกลับไป ไม่กลับ แล้วบอกว่าไม่เคยเห็นใครดีกับเหมือนคนคนนี้ในชีวิตมาก่อนเลย แล้วครับ ชีวิตเราเราเดินไปไหนเราอยู่ตรงไหนมีใครอยากจะเข้ามาพบเราอยากจะอยู่กับเราอยากจะช่วยเหลือเราเพราะเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติอันงดงามตรงนี้แล้วหรือยัง ถามตัวผมเองถามตัวท่านพี่น้องที่เคารพรัก ทุกคนครับจากประวัติศาสตร์อิสลามขอให้ไม่ได้มาอยู่ได้ยินท่านนบีกล่าวบางอย่างท่านนบีไม่ใช่นักเวทมนต์ไม่ใช่นักศิลปศาสตร์แต่เพราะความที่ท่านเป็นคน อบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้คนมีแต่ความเมตตาดวงตาแววตาของท่านมีแต่ความเป็นมิตรกับทุกคน ลองดูเถอะ ซอฮาบะห์ของท่านนบีคนหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งเป็นคนแก่ทีเดียว อายุมากทีเดียวอาวุโสมาก มาขอระบายความในใจกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อหน้าซอฮาบะห์คนอื่น พูดไปร้องไห้ไป ยิ่งพูดถึงประโยคสำคัญน้ำตาก็ไหลเอ่อเนืองนองเต็มสองเบ้าตาของเขาเลยทีเดียว เขากล่าวกับท่านรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์ ผมดีใจเหลือเกินที่ผมได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับท่าน ไม่มีวันไหนที่ผมจะไม่เห็นท่าน ถ้าวันไหนผมไม่ผมพยายามมองที่บ้านท่านก็ยังดีว่ายังรู้ว่ายังได้เห็นหลังคาบ้านท่านก็ยังดี แต่ผมนึกถึงวันหนึ่ง ที่ผมอาจจะต้องอำลาจากไปเพราะอายุผมมากแล้ว แล้วผมก็กลัวเหลือเกินอาจจะต้องมีวันหนึ่งที่ท่านจะอำลาจากพวกเราไป แล้วผมคิดว่าวันที่เราต่างคนต่างจะอำลาจากไปนั้นน่ะ เราคงไม่ได้เจอกันอีก ชีวิตนี้ผมดีใจที่ผมได้อยู่กับพระองค์ท่านได้เห็นพระองค์ท่านได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านมาฟังพระองค์ท่าน แต่เมื่อถึงวันนั้นล่ะในวันกิยามะห์ท่านเป็นนบีที่ระยับสูงส่งเหลือเกินต้องไปอยู่สวรรค์ชั้นฟิรดาอุส ซึ่งผมคงไม่ได้อยู่ชั้นนั้นเป็นนะแล้วผมคิดว่ามันคงเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผม เมื่อนึกถึงวันนั้นแล้ว ผมก็อดร้องไห้น้ำตานองได้ไม่ได้ผมรักท่านมากกว่ารักครอบครัวรักมากกว่าชีวิตของผมเองซะอีกยารอซูลุลลอฮ์ เขาพูดไปสะอึกสะอื้นไปน้ำตาไหลได้จากหัวใจที่ออกมาจากหัวใจจริงๆทันใดนั้นเองยังไม่ทันที่ท่านนบีจะตอบอะไร พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะตุนนิสาก็ถูกประทานลงมาที่ให้ ว่ามายุตอิลลาฮ์วะรอซูลฟะอุลาอิกะมะอัลลซีอันอัมตะอะลัยฮิมมินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาอิวัศศอลิฮีนวะฮุสนาวะฮุสนาอุลาอิกะรอฟีกอ หมายความบุคคลใดใครก็ตาม ที่ตออัตรักนบีจริงๆรักรอซูลจริงๆในวันนั้นจะได้กลับไปอยู่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มาชาอัลลอฮ์ อายะห์นี้เมื่อถูกประทานลงมามันจะมีอะไรอีกล่ะที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับซอฮาบะห์คนนั้น ถ้าเขารักนบีจริงๆเชื่อฟังนบีจริงๆตออัตต่อนบีจริงๆจะได้ไปพบกับท่านนบีอีกครั้งหนึ่ง การอำลาจากได้กับความตายเป็นแค่แวบเดียว แต่จะได้อยู่กับท่านนบีตลอดชั่วนิรันดร์กาลในวันอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้ ไม่ต้องไปดูคนอื่นครับ ดูตัวเราเอง ดูตัวผมเองดูตนท่านพี่น้องวันนี้เราคิดว่าเรามีมารยาทอันงดงามหรือยัง ดูง่ายๆเราไปไหนมาไหนเราคบกับใคร เขาอยากอยู่ใกล้เราไหมหรือไม่ว่าเราเดินไปไหนมีแต่คนเดินหลีกห่างไปให้ไกลๆดีกว่าไม่อยากจะเห็นเลยคนนี้ไม่ไหวอยู่ด้วยรู้สึกว่าพูดจาถากถางเยาะเย้ยยกตนข่มท่านอยู่ตลอดเวลา หรือถ้าเราอยู่ที่ไหนไปไหนนั่งคุยกับใครทุกคนก็อยากมาสลามอยากมาพูดคุยด้วยด้วยกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงความเป็นมิตรต่อกัน ถ้าเราเป็นอย่างนี้อินชาอัลลอฮ์ขอให้เราได้เป็นคนหนึ่งจากที่ท่านนบีบอกเถอะ ถ้าหากว่าเรามีมารยาทอันงดงาม เราจะได้ไปอยู่สวงสวรรค์ซึ่งมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ใจกลางสวรรค์ชั้นฟิรดาวสูงสุดเลยซึ่งท่านนบีได้ค้ำประกันเอาไว้สำหรับผู้ที่มีมารยาทอันงดงามนั่นเองยาอัลลอฮ์ขอให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลเหล่านั้นด้วยเถิด บารักัลลอฮ์บารักัลลอฮุลีกุมฟิลกุรอานอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมมินอายาติลฮะกีม วะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีม أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والحاضرين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل وسلم على محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وعليكم بالجماعة، فإن الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في سوريا، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنهم مغلوب فانتصر لهم يا رب العالمين. โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือและประทานชัยชนะให้กับพี่น้องที่เป็นนักรบศาสนาปกป้องผืนแผ่นดินของเขาในที่อยู่ในปาเลสไตน์และพี่น้องของเราที่ถูกกดขี่มาก่อนในซีเรียและในทุกแห่งหนในพี่น้องของเราที่อยู่ในโลกนี้ที่กำลังถูกกดขี่โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือพวกเขาได้เถิดพวกเขาเป็นคนที่อ่อนแอต้องการความปกป้องดูแลและช่วยเหลือจากพระองค์ท่านและต้องการชัยชนะจากพระองค์ท่านยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะอีดุลมัสยิดิลอักศอวะฟาเลสตีนวะซูเรียอิลาบิลาอิลาริฮาบิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดดลบันดาลให้มัสยิดอัลอักศอให้ซีเรียให้ปาเลสไตน์และทุกแห่งหนนั้นกลับมาอยู่ในการต้อนรับของพี่น้องมุสลิมของเราอีกครั้งหนึ่งได้เถิดยาร็อบบัลอาลามีน อัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนา วะซะอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ศาสนาอิสลามและมุสลิมได้สูงส่งเด่นตระหง่านกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้เถิดอัลลอฮ์ได้โปรดทำลายให้พวกเขาตกต่ำคนที่หมายจะทำลายหลักการของศาสนาอิสลาม โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือได้เถิดให้พวกเรานั้นได้รับแต่ความสำเร็จที่แท้จริงปกป้องประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของเราและประเทศชาติมุสลิมนั้นให้อยู่ในความสงบระยมอีกครั้งหนึ่งได้เถิดยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะฆฟิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษในพี่น้องมุสลิมทั้งชายและหญิงผู้ที่อำลาจากพวกเราไปแล้วและผู้มีชีวิตอยู่จากพวกเราได้เถิดร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.